เอายังไม่นอนเหรอครับ ยังไม่นอนเหรอคะ นอนเพิ่งตื่น แม่จ๋าไปไหนแม่จ๋าเข้าห้องแล้วเหรอ อือฮึ ว่า ปิด อืม อืม เอา จุ๊บก่อน พ่อจุ๊บก่อน หอมแก้มหน่อย เอา บายบาย หนูไม่ง่วงเหรอคะ ไม่ง่วงเหรอคะลูก น้องพลอย ใครชื่อพลอยยกมือ ซีซี่ เพิ่นถือใจอหย่างบุ นี่อย่างถือใจอหย่างลูก ถือใจอหย่างครับ อืม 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 เอา โอ้ยเคาะห้อง แม่ เคาะห้องแม่ แม่ทำอะไร แม่ทำอะไร จ้า เอาเขาไปหาแม่เมื่อแล้วบัดนี้ แม่เป็นเสียอาบน้ำ จ้า อะไรอะไร อะไรอะไรมานี่มานี่แม่จะอาบน้ำมา มาเร็ว มามาเออมามามาปิด